นี้จะมาสอนร้อยข้อมือด้วยเอ็นยืดนะครับ สำหรับ ข้อมือที่มี2ชิ้นนะครับ วัตถุมงคล2ชิ้น ว่าจะร้อยยังไง นี่เป็นเอ็นยืดนะครับ ถ้าเป็นชิ้นเดียวก็จะง่ายหน่อยครับ มันจะจบง่าย แต่ถ้า2ชิ้นอย่างนี้มันก็ จะร้อยยากนิดนึงนะครับ มาดูกันนะครับ ก็ อันนี้เป็นเอ็นยืดนะครับ มีซื้อทั่วไปครับ อันนี้หลอดละ20 บาท จะหมดแล้ว โอเค มาดูวิธีร้อยกันนะครับ ก็ตัดเอ็นยืดออกมาอย่างนี้นะครับ มัดผมอย่างนี้4เส้นนะครับ ตัดยาวแล้วเราก็มามัดผม เดี๋ยวให้ได้เป็นอย่างนี้นะครับ4เส้น เดี๋ยวผมแกะก่อนนะครับ อันนี้ผมใส่ ไป4เส้นมันตึงจัด เนี่ยมันตึงจัดผมเลยจะใส่แค่2เส้น ตัวร้อยก็จะมีตัวเป็นเอ็นร้อยนะครับ ร้อยใส่เข้าไปในรูลูกปัดอย่างเงี้ย ผมจะเอาที่ง่ายๆนะครับ จะเอาเป็นสายไฟนะครับ นี่ครับ เอาเป็นเส้นในสายไฟเส้นนะครับ โอเค ก็ นี่นะครับ ร้อย อย่างนี้เพื่อให้เสียบลูกปัดง่ายนะครับ มันจะแข็ง แล้วก็ม้วน นี่นะครับ เอาไว้เสียบลูกปัดเนี่ยมันจะเสียบง่าย โอเคนะครับ ร้อยกับหูวัตถุมงคลแล้วก่อนครับ ปิดฝั่งนะครับ เอาตัวร้อยอยู่ตรงปลายปมที่เรามัดนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ คือมัดธรรมดานะครับ มัดให้มันอยู่ นี่นะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็ใส่ ลูกปัดเราได้เลยครับ ถ้าเรามีพวกทองพวกนี้เราก็ใส่ก่อน ก็จะสวยขึ้นนะครับ มันจะยากตรงจบนะครับ ตรงนี้ก็จะง่ายธรรมดานะครับ ร้อยธรรมดา นี่นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ ไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่านะครับ โอเค ให้ทำให้เห็นชัดๆหน่อย นี่นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค ร้อยไปอย่างนี้ ทั้งสองข้างนะครับ เดี๋ยวจะมาดูวิธีตอนเราจะเก็บนะครับ เพราะว่ามันจะทำเหมือนกันนะครับ ร้อยฝั่งนี้เหมือนฝั่งนี้นะครับ แล้วก็อีกอันเราก็ทำเหมือนกันนะครับ แบ่งครึ่งกัน ทำแบบนี้เลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ